คันนี้ 869,000 บาทเหลือ 799,000 บาทพี่ขวัญส่งเดือนเท่าไหร่ 15,000 ก็พอ 15,000 ก็พอค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะพบกับพี่ขวัญนะคะวันนี้พี่ขวัญเอาตัวใหม่ๆมาโปรโมชั่นให้อีกปี 17 ค่ะวันนี้พี่ขวัญปี 17 ค่ะเกียร์ออโต้ค่ะเครื่อง 3,000 ค่ะวันนี้ปกติตั้งอยู่ 869,000 บาทเอาราคาเร้าใจกันไปเลยนะคะ 799,000 บาทปี 2017 ค่ะคันนี้นะคะเป็นกระจังหน้าใหม่นะคะลูกค้าค่ะสีบางๆเดิมๆพี่ขวัญสีบางๆยังไงเนี่ยอันนี้คือสะเก็ดรอยหินมันจะเห็นรอยนิดนึงแต่ถ้าเป็นสีโป๊ะมานะคะมันจะเป็นสีรอยแตกของฝากระโปรงเลยนี่ค่ะเขาเรียกว่าตัวนี้ตีโป่งจากโรงงานนะคะจะมีเหลี่ยมเว้าอยู่ตรงนี้นิดนึงถ้าอยู่ดีๆฝากระโปรงนะคะผิดเพี้ยนไปมันบ่งบอกถึงรถชนมาเลยนะคะลูกค้าโลโก้ที่ชัดเจนนะคะไม่มีขึ้นสนิมนะคะตัวนี้นะคะเป็นโครเมียมอย่างดีนะคะกระจังหน้าตัวใหม่ค่ะหน้าหล่อๆอย่างนี้หายากค่ะไฟตัดหมอกพร้อมไฟใสๆอย่างนี้เลยค่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนไฟใหม่นะคะไฟใสๆอย่างนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะพร้อมไฟตัดหมอกนะคะคันนี้ลูกค้าค่ะภายในนะคะสวยกริบค่ะ ภายในสวยกริบนะคะพร้อมกับฟิล์มใหม่ๆค่ะยาฟิล์มรามิน่าอย่างดีนะคะสวยกริบค่ะไม่มีแตกไม่มีรอยข่วนนะคะพร้อมกับแอร์แบ็ก2ลูกด้านหน้าคนขับและด้านคนนั่งข้างนะคะคันนี้พี่ขวัญการันตี warranty ให้เลยว่ารถแอร์เย็นเจี๊ยบ นะคะเครื่องยนต์ 3,000 กำลังเครื่องสูงรับรองว่าตู้แอร์ก็ตู้ใหม่นะคะลูกค้าไม่ใช่ตู้เก่านะไม่ต้องไปเปลี่ยนตู้ไม่ต้องไปทำอะไรกับแอร์เลยรับรองแอร์เย็นเจี๊ยบค่ะใช้คำว่าเจี๊ยบนะคะนี่ค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นน็อตเอยเม็ดอาร์ตเอยนะคะตากล้องดิฉันซูมเป็นหมดแล้วรู้หมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะนี่เลยสวยๆมากค่ะโอ้โหสวยรอบคันจริงๆคันนี้ตัวนี้นะคะ ปกติไปเก็บสีช่างสีจะถอดออกเนี่ยยังไม่มีการถอดตัวนี้ออกนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่ใหม่นะคะเดิมๆของมันเลยแล้วดูรางน้ำฝนค่ะเม็ดกลมดิ่งนะคะพี่ขวัญดูตรงนั้นเปรียบเทียบจากอะไรมาจากรถคว่ำค่ะรถชนค่ะถ้ารถคว่ำรถชนเหลี่ยมตัวนี้จะหายไปเลยค่ะลูกค้าค่ะ เหลี่ยมตัวบนนี่จะหายไปเลยอะพี่ขวัญเตี้ยขอขึ้นนิดนึงพี่ขวัญเตี้ยขอขึ้นนิดนึงเนี่ยค่ะเหลี่ยมตัวนี้นะคะจะถูกเก็บสีแล้วหายไปเลยนะคะหายไปกับสีการทำเก็บสีนะคะแต่ตัวนี้มาตรงมากลมดิกเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ เป็นรางน้ำฝนของเขาที่ มันยังได้คงที่คงมาตรฐานจากศูนย์ซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้ ไม่ได้ไปคว่ำไม่ไปตะแคงมานะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มาด้านข้างกันบ้างนะคะลูกค้าคอนโซลค่ะแบบอย่างดีแบบ VIP นะคะหุ้มหนังเรียบร้อยด้วย หุ้มหนังเรียบร้อยค่ะเก็บงานด้านในนี่ค่ะดูสิคะเขาหุ้มหนังนะคะลูกค้า หุ้มแล้วก็ติดงานด้านในนะคะไม่ได้ติดแบบว่าด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือการหุ้มหนังนะคะ เนี่ยค่ะ หุ้มหนังด้านในเลยนะคะ ลูกค้าค่ะนะคะ มาตามด้วยเบาะ3แถว VIP ค่ะลูกค้ามีหัวหมอนด้วย หัวหมอนใหญ่นุ่มสบายไม่ใช่เบาะปั้นนะคะ อันนี้เบาะ V นะลูกค้านะ เบาะ V 3แถว มีช่องทางเดิน มีม่านสวยๆให้ด้วย พร้อมฟิล์มใหม่ๆเลย ลูกค้าไม่ต้องติดฟิล์มใหม่นะคันนี้คุณใช้งานจริงๆได้เลย แฟบคืออะไรคือข้างในนะคะ ฟองน้ำเสียแล้ว เวลากดลงไปมันก็ไม่เด้งขึ้นมา อันนี้เต็มๆตึงๆค่ะเหมือนสาววัยรุ่นเกิดใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเนี่ยนะคะ นอนหลับสะดวกสบายนะคะ ลูกค้า แล้วก็เพดานค่ะลูกค้า เพดานเนี่ยด้านบนนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้ารถคว่ำมาหรือ รถมีสภาพไม่ดีนะคะ ตัวนี้จะย่นตามเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะย่นตามเพราะมันจะถูกล้าง ถูกน้ำฉีด ตัวเนี้ย ถูกน้ำฉีดเยอะไม่ได้ทำความสะอาดเยอะไม่ได้นะคะ มันจะเป็นรอยข่วนรอยอะไรขึ้นมา แต่เนี้ยบ่งบอกว่ารถคันนี้เอี่ยมมากเห็นไหมคะเพดานด้านคนขับมาด้านหลังอ๋อลืมบอกดูไฟดูไฟสวยกิ๊บค่ะ ไม่ต้องไปสั่งใส่ไฟใหม่นะคะ ใส่ตัวนี้มาตรฐานค่ะ ไฟแท้ค่ะ ไม่ใช่ไฟปลอมสั่งจากไต้หวันมาลงใหม่นะคะ ใส่เดิมๆค่ะ จากศูนย์โตโยต้าค่ะ ดูเก็บงานค่ะ เก็บงานข้างในหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเบาะหนังอย่างดีนะคะ ความกว้างคุณสามารถวางเบาะ ไม่ว่าจะเป็นไรก็ไปไดกอล์ฟออกทริป นะคะ หรือว่าทำธุรกรรมอะไรคุณเอาไปวิ่งงานได้เลยอะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคันนี้นะคะ พื้นก็ใหม่ เบาะก็ใหม่ ฟิล์มก็ใหม่ผ้าม่านก็ใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดจ้ะลูกค้ากลิ่นหอมป้ายแดงยังอยู่เลยนะคะ โช้คสวยๆใหม่ๆลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนโช้คนะ โช้คอันนี้ได้มาตรฐานแล้วคุณยังใช้ยาวๆได้เลยคันนี้ 869,000 บาทเหลือ 799,000 บาทพี่ขวัญส่งเดือนเท่าไหร่ 15,000 ก็พอ 15,000 ก็พอค่ะ มาเลยค่ะ มาต่ออีกด้านนี้นะคะ ดูยางซิพี่ขวัญยางยี่ห้ออะไร ดันหลบปีอะไรพี่ขวัญปีอะไรปี 19 เลยเหรอ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเอาล้อของพี่ไปไหมล้อพี่ 15 พี่ขอปี 19 ของเราได้ไหมรถปี 17 ยางปี 19 ใช้ต่อยาวอีกแล้วค่ะ คันนี้สรุปใหม่ทุกอย่างเลย มาซูมเกียร์สวยๆกันดูหน่อยว่าเกียร์ดีแค่ไหนเกียร์ออโต้ ขับสบายเดิมๆ standard เลยนะคะ จากป้ายแดงมาเลยน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะคะ ไม่มีชนอุบัติเหตุมาเลยแม้แต่มุมเดียวนะพี่ขวัญกำลังช่วยมองอยู่นะคะคันนี้ standard จากป้ายแดงนะคะ ไม่มีรื้อแกะใส่ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นยกเว้นเบาะ นะคะ เบาะนี่เปลี่ยนมานะคะเพราะออกป้ายแดงเป็นเบาะผ้าธรรมดาสี่แถวนะ อันนี้ใส่เบาะหนังอย่างดีนะคะ ไม่ใช่เบาะปั้นนะเบาะ VIP อย่างดี คุณดูคอนโซลซะก่อน คอนโซลไม่เคยถูกรื้อไม่ใส่วิทยุนะคะ เนื่องจากเจ้าของเดิมเนี่ยพี่ขวัญบอกเลยว่าเน้นความ เดิมๆอ่ะไปดูด้านหน้ากันค่ะ มาดูดิใหม่ทุกมุมค่ะ เม็ดอาร์ตมาร์คศูนย์ กลมดิกกลมดิกทุกอันเลยกิฟอยู่ครบนะคะกิฟอยู่ครบนะคะอันนี้นะคะ น้ำยาแอร์เห็นไหมอยู่เต็มนะคะลูกค้าค่ะวิธีดูรถโตโยต้าเป็นวิธีที่ดูแลง่ายดูง่ายมากรถชนมารถไม่ชนนะคะคันนี้เดิมๆสวยๆกิ๊บๆค่ะวันนี้พี่ขวัญขอลาก่อนสวัสดีค่ะ